สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการเตรียมพื้นที่ก่อนที่จะทำการเทโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็จะมีความกว้าง 7x7 เมตร หรือ 49 ตารางเมตรนะคะ ความหนาของปูนที่เราจะเทนะคะ ก็จะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรค่ะ แบบเหล็กที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็จะเลือกเอาแบบเหล็กที่สะดวกที่สุดค่ะ แม่น้องซันก็ได้ซื้อเหล็กกล่องขนาด 2x4 นิ้วนะคะ มาทำเป็นแบบเหล็กค่ะ ราคาของเหล็กกล่องที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ความหนา 1.2 มิลค่ะราคาก็จะอยู่ที่เส้นละ 560 บาทนะคะราคาในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันค่ะ เหล็กใหม่ที่เราซื้อมานะคะ หลังจากที่เราเทพื้นและแกะแบบออกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างทันทีค่ะ เพื่อใช้งานต่อไปได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์คีมตัดเหล็ก แล้วก็จะใช้ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่นี้นะคะ เราก็จะนำเป็นเกณฑ์ความสูงของปูนที่เราจะเทค่ะ ปูนที่เราจะเทนะคะ ก็จะหนา 10 เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราทำการถ่ายระดับน้ำแล้วนะคะ เราก็จะทำการปักไม้ไผ่ลงไปค่ะ หน้าที่ของตัวไม้ไผ่นี้นะคะ เวลาเราใช้สามเหลี่ยมกวาดปูนนะคะเราก็จะกวาดปูนมาให้เสมอกับหลังตัวไม้ไผ่นี้ค่ะ เราก็จะรู้ระดับความสูงความหนาของปูนที่เราจะเทนะคะ ที่เห็นนี่นะคะก็จะเป็นดินทรายค่ะ หลังจากที่เราทำการปรับระดับดินแล้วนะคะ เราก็จะนำดินทรายนะคะมาโรยหน้าอีกทีค่ะ จากนั้นเราก็จะฉีดน้ำให้ชุ่มนะคะ ตะแกรงไวเมทที่เราใช้นะคะ ก็จะมีความกว้าง 2 เมตรค่ะ ส่วนความยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 50 เมตรค่ะ ตาห่างของตะแกรงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 30 x 30 เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราทำการวัดความยาว 7 เมตรแล้วนะคะ เราก็จะใช้คีมตัดลวดค่ะทำการตัดลวดไวเมทนะคะ ตัวคีมตัดลวดนี้นะคะ แม่น้องซันก็ซื้อมาในราคาตัวละ 250 บาทค่ะ การตัดลวดไวเมทนะคะ ต้องตัดด้วยความระมัดระวังค่ะ หลังจากที่ลวดขาดออกจากกันแล้วนะคะตัวลวดตัวตะแกรงนี้นะคะ ก็จะม้วนดีดกลับไปทันทีค่ะ และเวลาวางตะแกรงไวเมทนะคะ เราก็จะทำการคว่ำลงแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะยกตัวตะแกรงไวเมทนี้นะคะ ขึ้นไปวางได้ทันทีค่ะ การวางตะแกรงไวเมทนะคะ แม่น้องซันก็จะทำการวางซ้อนให้ทับอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ตะแกรงที่ตัดมาวางทั้งหมดนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด 3 แผ่นค่ะหรือสำหรับใครที่ตะแกรงไวเมทเหลือนะคะ ก็สามารถซ้อนให้ถี่กว่านี้ได้ค่ะ เมื่อวางตะแกรงไวเมทเสร็จแล้วนะคะ แม่น้องซันก็จะใช้วิธีการ พับลวดเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ลักษณะของลวดนะคะก็จะสานเป็นผืนเดียวกันค่ะ สำหรับปูนที่เราจะสั่งมาเทนะคะ พื้นที่ 49 ตารางเมตรนะคะ แม่น้องซันก็จะสั่งปูนมาทั้งหมด 5 คิวค่ะ เพื่อง่ายและสะดวกในการทำงานนะคะ แม่น้องซันก็จะสั่งปูนซีแพคค่ะ ปูนซีแพคที่เราจะสั่งนะคะ ก็จะเป็นตัว ซีแพค สเต็ง240 ค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับงานเทคานและเทพื้นทั่วไปค่ะ นี่คือลูกปูนที่เราหล่อไว้นะคะสำหรับรองใต้แผ่นตะแกรงไวเมทค่ะ ลักษณะก็จะวางใต้แผ่นตะแกรงไวเมทแบบนี้นะคะ วิธีการทำลูกปูนนะคะ เราก็จะทำการตัดท่อ PVC ความยาว 5 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการผสมปูนทรายนะคะ เพื่อที่จะนำมาหยอดในท่อ PVC แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ลวดนะคะ ปักลงไปค่ะ การใช้งานของเจ้าตัวลูกปูนนี้นะคะ เราก็จะนำมาผูกใต้ตะแกรงไวเมทค่ะ คุณสมบัติของเจ้าตัวลูกปูนนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เหล็กไวเมทที่เราทำการผูกไว้นะคะ ก็จะอยู่ระหว่างกลางของเนื้อปูนพอดีค่ะ จะไม่จมหรือว่าลอยขึ้นไปนะคะ ส่วนขั้นตอนการเทปูนนะคะ แม่น้องซันก็ลงไว้ให้ชมแล้วค่ะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีเล็กๆน้อยๆก่อนการทำการเทปูนที่แม่น้องซันนำมาฝากค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ